สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Young Machine นะครับ ได้ทำการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทรงคลาสสิกรุ่นใหม่อย่างว่าที่ Kawasaki Z400 RS ว่ามันอาจจะมีโอกาสเปิดตัวกันในช่วงปลายปี 2022 หรือไม่ก็ต้นปี 2023 โดยมอเตอร์ไซค์ในตระกูล ZRS จากทาง Kawasaki ในปัจจุบันนั้นจะมีในรุ่น Z900 RS แบบ 4 สูบเรียง และ Z650 RS ในแบบ 2 สูบเรียง ซึ่งมันจะมีดีไซน์ที่แฝงไปด้วยความย้อนยุคในตัว อย่างไฟหน้าทรงกลม เรือนไมล์ทรงกระปุก กระจกมองหลังทรงกลมและอื่นๆนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถในสไตล์นี้ แต่กับความเป็นไปได้ล่าสุดของว่าที่ Z400 RS นั้น ดูเหมือนว่ามันมีแนวโน้มที่จะใช้เครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง จากที่ก่อนหน้านี้เคยมีกระแสข่าวว่าจะใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง จากรุ่น Ninja 400 ซึ่งเจ้าเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียงในพิกัด 400cc นั้น มันอาจจะเป็นเครื่องยนต์ลูกเดียวกันกับที่จะใช้ในรุ่น ZX4R ทรงสปอร์ต Full Fairing ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ จะต้องมารอติดตามกันต่อไป เชื่อว่าหากทาง Kawasaki จะเปิดตัว Z400 RS ด้วยเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียงกันจริง ๆ มันก็น่าจะเป็นกระแสที่ร้อนแรงเอามากๆเลยทีเดียว เพราะว่าราคาของตัวรถนั้นจะเอื้อมถึงได้ง่ายกว่าในรุ่นใหญ่อย่าง Z900 RS นั่นเอง แต่มี character ของเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกัน แตกต่างแค่ทางด้านพละกำลังเท่านั้น สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส